สวัสดีตอนเย็นนะคะ ก็ตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นแล้วนะคะ แดด แดดไม่มีแล้วนะคะ ก็จะมาว่ายน้ำดีกว่านะคะ ก็ตอนนี้ อากาศกำลังจะเป็นใจให้อันนี้ได้ว่ายน้ำนะได้ออกกำลังกายสักที ตึงๆทาปากสีแดงนะคะ test test อ่ะซื้อลิปมาใหม่ค่ะ ก็ test ดูนะคะ ก็สีเป็นสีแดงแบบแดงเข้มนะคะ ก็สีสวยดี แล้วก็ปัดแก้มนิดนึงนะคะ แล้วก็ทาตาถามว่านอนทั้งวันค่ะ ก็ไม่มีอะไรทำก็จับนู่นจับนี่มาแต่งแต่ว่าไม่ได้ เออคือลงแค่แป้งเฉยๆนะคะ แล้วก็ทาตาสองสี แล้วก็ทาลิป แล้วก็ปัด blush on นิดนึงนะคะ ก็จะลงไปว่ายน้ำแล้วนะคะ แต่ test ก่อนอ้อนี่นะคะก็น้ำเย็นดี เฮ้ย ลงน้ำแล้วนะ กินอิ่มมากนะคะบายมีความสุขจังเลยนะคะ เล่นคนเดียวนะคะ ก็หลังนี้ก็เป็นของแอนนี่คนเดียว สวยปะล่ะเก๋ๆทาปากสีแดงเล่นน้ำนะจ๊ะ ก็ทา <laughs> คือก็ไม่ปกติอะเป็นคนบ้า โอเคนะคะ อยู่ที่สระแล้วสระก็ไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะคะ นี่ก็พอยืนได้นะคะ ไม่มีช่างภาพมาด้วยเนาะไม่ต้องถ่ายคนเดียว เดี๋ยวเล่นน้ำเผื่อนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ